สวัสดีครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กันกับเกม Minecraft One Piece กันอีกแล้วนะครับอ่า part นี้ผมตอนที่ผมบอกกันใน part ที่แล้วนะผมว่าเราจะมาทำการรีวิวว่าผมผลมากุมากุนะครับแล้วก็ผลจิกิจิกิกันนะครับซึ่งไอ้ผลจิกิจิกินะครับเป็นผลของฟูจิโทระนะครับในอ่าวันพีชที่ผมเป็นสามพ่อเด็กนะโอเคแล้วก็มากุมากุครับผมเป็นผลของอาคานิอินุนะครับเป็นอ่าจอมพลในปัจจุบันนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอล้างสถานะของผลปิกะปิกะกันก่อนนะครับปึ๊บอ่ะผลแรกครับผมคือผลอ่ามากุมากุนะครับปึ๊บมีมีอยู่สาม skill ครับผมแล้วก็รู้สึกจะอ่าติด buff ด้วยครับผมเป็น buff อ่า Fire Resistance นะครับเป็นอ่าน่าจะกันไฟนะโอเคเดี๋ยวผมมาลอง skill แรกกันดีกว่านะครับชึบเป็นการปล่อยทุ่นลาวาไปทุ่นลาวานะครับโอเคเดี๋ยวผมไปลองกับอ่าพวกพวกอ่าอ่าใครว่าคอกไดดีกว่านะเพราะเป็นหนูทดลองที่ใกล้ที่สุดแล้วนะครับ หนูทดลองของเรานะครับก็คือพวกคอกไดนั่นเองนะครับโอเค part นี้ก็เป็น part สุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่ผมจะไปเปิดซีรีส์อ่า Minecraft One Piece อันใหม่นะครับโอเคครับซึ่งอ่าเรื่องการย้ายผมก็ลองย้ายดูแล้วนะครับก็ย้ายได้นะครับโอเคเอ้ยไม่ใช่ย้ายได้ดิก็คือพวกโดเรกิครับย้ายได้ครับผมแต่ว่าพวกของย้ายไม่ได้นะอ่าซึ่งผมก็จะรีวิวพวกผลไม้ปีศาจให้ครบก่อนนะครับก่อนที่ผมจะไปเปิดซีรีส์ใหม่นะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากได้ซีรีส์อะไรก็เหมือนเดิมผมก็บอกกันไว้ได้นะผมถ้าใครอยากอยากดูซีรีส์อะไรนะครับอ่า skill แรกครับผมเป็น skill ชื่อ skill ว่าอะไรเนี่ยอ่าไมโก้นะครับไมโก้นะครับโอเคปึ๊บไม่โดนไอ้บ้าอ่ะเอ้ยทหารเรือเอ้ยไม่ใช่ทหารเรือต้องสวัสดีนายโอเคเรา skill โหลดไปก่อนนะครับผมว่าได้ได้เมกน่าจะสักประมาณยี่สิบนะครับคิดว่าได้เมกจะประมาณนี้นะครับโอเคอ่าโอเคครับอ่ะโหลดเสร็จแล้วนะครับผมนิดนึงดิเพื่อนปรับอะไรเป็นนิดนึงนะครับอ่ะ render เหลือแปดแล้วกันนะครับจะได้จะได้ลื่นๆนะครับปึ๊บโอ้ไม่โดนอีกแล้วโอเคเอาว่าลอง skill ต่อไปดีกว่าครับไดฟุนโตเอ้ยไดฟุนก้านะครับปั้ม damage สิบครับอ่าเอ้ยโอ้โหโอ้โหติด buff ลาวาเอ้ยไม่ติด buff ลาวาติดลาวาด้วยครับมันจะเป็นการสร้างลาวาครับผมไอ้ skill นี้นะเห็นไหมมันจะเป็นการอ่าสร้างลาวานะครับโอเคลอง skill ต่อไปดีกว่านะครับไอ้ skill ไมโก้นะครับผม damage สามสิบนะครับแล้วอ่าเมื่อเมื่อกี้อ่าคุณผู้ชมเห็นชัดหรือเปล่าครับผมถ้าเห็นชัดเดี๋ยวผมลองลองกับพวกทหารเรือเอ้ยพวกโจรสลัดแล้วกันครับถ้าท่านผู้ชมมองไม่ชัดนะครับผมเพราะว่าลาวาบังอยู่นะครับนี่ครับไม่เห็น damage ว่ะคือมันโดนทีเดียวตายนะครับ damage ก็คือ damage มันประมาณสามสิบนั่นแหละนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอลงไปเคลียร์อ่ะเดี๋ยวผมรออ่า skill นี้โหลดแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะครับนี่ครับผม damage สี่สิบนะครับไม่ไม่ใช่สามสิบนะครับผมอ่ะ skill ต่อไปครับผมก็คืออ่าอ่าเรียวไซคาซานนะครับปึ๊บโอ้เป็นการปล่อยลาวาไปรัวๆนะครับ damage รวมๆน่าจะประมาณเกินห้าสิบเลยนะครับแล้วก็มี damage จาก buff buff อ่า buff ลาวาอีกนะครับก็ถือว่าเป็น skill ที่ที่ดีจำว้าวเลยนะครับแต่ก็รู้สึกว่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับก็เก่งพอๆกับผลปิกะปิกะนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันมัน warp ไปได้นะครับโอเคครับเอ้ยตัวอะไรวะนะ อะไรวะนะดอปเปอร์แมนเปล่านะจำไม่ได้เหมือนกันนะผมช่างมันแล้วกันครับอ่ะ โอเคก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับในผลนี้นะครับเดี๋ยวอ่าเราลองผลต่อไปกันดีกว่านะครับก่อนลองก็ต้องใช้ skill เล่นนะครับโอเค เป็นการสร้างออกซิเจนไปในตัวด้วยนะผมอ่ะ โอเคผมผมต่อไปครับผมก็คือผล ผลจิกิจิกิไม่ต้องมาไอ้บ้าลืมโอเคกลับไปเอากันก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าซึ่งอ่าผลจิกิจิกิครับผมผมลองลองใช้ดูแล้วนะครับใน Creative Mode นะผมเป็นผลแรงดูดอะไรเงี้ยผมอ่าซึ่งมันจะใช้ยังไงเดี๋ยวเราคอยมาดูกันอีกทีนะครับ โอเคครับแต่ผมไปเอาผลจิกิจิกิมาก่อนนะครับความจริงเขาเขียนชื่อผิดนะเออความจริงผลมันชื่อว่าผลเกสุเกสุนะครับผมแต่เขาโอเคครับมาต่อดีกว่าครับอ่า อ่ารู้สึกว่าผลจิกิผมจิกิผมยังอยู่นะโอเคตรงนี้เป็นฟาร์มแครอทที่เราไม่ได้ไม่เคยปลูกสักครั้งเลยนะครับไม่เคยดูแลเลยนะครับเมื่อกี้ผมลองกินผลสองผลนะครับตายตายตายทันทีเลยนะครับโอ้โห คือผมอยากลองกินผลสองผลดูนะครับแต่ผมแต่ผมตัดคลิปออกแล้วกันนะครับตอนที่ผมกินผลสองผลไปนะครับอ่ะ เราอ่ามามาเล่นกันต่อดีกว่านะครับโอเคครับแต่ผมอาจจะรีวิวกันต่อดีกว่ากับผมอ่าจิกิจิกิโนไมนะครับปึ๊บ โอเคผมมันจะมีสาม skill นะในผลนี้ผมก็คือผลนี้ผมรู้ skill มาแล้วแหละนะครับเพราะผมเคยลองไปเล่นใน Creative Mode มาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นผลที่ดีมากเลยนะครับที่ผมได้ลองเล่นมาก็คืออ่ามาเป็นผลของฟูจิโทระนะครับเป็นผลอ่าแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะครับผมแต่ผมใช้ดูครับผมอ่า จะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นรอยแหว่งๆนิดนึงนะครับโอเคครับก็ไม่เป็นไรครับผมเอ้ยเดี๋ยวเราลืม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 ก็คือไม่เออก็คืออ่าข้อความมันตีเราได้นะเออเพราะว่าเราไม่ได้กินผลสายโลเกียแล้วนะครับขอใส่เกาะก่อนนะครับเกาะมีแค่นี้เองเหรอวะอ่าเอาเอาใกล้ เฮ้ยโอ้โหกระมองสโมเกอร์หายไม่ยุ่งกับคอคดาแล้วครับปล่อยปล่อยมันไปอย่างที่เป็นแล้วครับผมไปลองกับพวกม้าดีกว่าครับใช้กับม้าได้ปะวะไม่น่าไม่ไม่น่าใช้ได้นะครับโอเค ผมไปหาตัวสัตว์ลองแล้วกันนะครับอ่า ซึ่งผลนี้ผมมันก็เป็นผลแรงแรงโน้มถ่วงนั่นแหละนะครับแต่ทำให้ดูว่าผม skill มันเป็นอะไรนะครับซึ่ง skill ก็ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างดีเลยนะครับ โอเคครับตรงนู้นมีอ่าพวกทหารเรืออยู่นะครับ มาครับ skill แรกครับผมเดี๋ยวถือเก็บโป้ไว้ในมือก่อนอ่ะเฮ้ยอย่ายิงดิโหน่าจะเย็น อ่ะ skill แรกผมเป็น skill สร้างแรงโน้มถ่วงครับผมนี่ครับเอาใช้ไม่โดนไอ้บ้าเบ้าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว skill ต่อไปเลยแล้วกันนะครับ เอาไม่ใช่ครับ skill แรกเป็น skill สร้างอุกกาบาตนะพูดผิดนะครับนี่ครับ <laughs> มันไม่ได้บ้าครับผมก็คือผลก็คือ skill แรกมันเป็น skill สร้างอุกกาบาตนะครับลืมไปครับโอเค ส่วน skill ที่สองครับผมก็คือ skill ทำอ่าสร้างแรงแรงโน้มถ่วงนะครับทำให้ดูครับผม นี่ครับเป็น skill อ่าสร้างแรงโน้มถ่วงนะครับทำให้คุณผู้ชมเห็นนะครับโอเคเราลองดู skill แรกกันเอ้ยโอ้ไอ้บ้ายิงกับตายเลยใจเย็นใจเย็นโอเค เดี๋ยวลองดู skill แรกกันใหม่นะครับอ่าเนี่ยมันจะเป็น skill อ่าเรียกอุกกาบาตมาเลยนะผมตามการ์ตูนเลยนะครับที่ฟูจิโทระใช้นะผมเนี่ยครับแล้วก็เพ่นดีครับรอเลยครับอ่ะ ปึ๊บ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 โอเคนี่ครับเป็น skill แรก เรียกอุกกาบาตนะครับเอ้ยไอ้บ้าไอ้บ้าใจเย็นใจเย็นโอ้โห เนี่ยมันคือมันเป็นผลที่ดีมากนะเพราะว่ามัน ก็คือมันเรียกอุกกาบาตมาชิบหายละตายปะวะ น้ำไปไหนน้ำเฮ้ยไม่ตายนะ อ่าตาย ตายนะครับโอเค ก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมขอ game mode เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมยังรีวิวไม่ครบนะครับ เราอ่ามาลองดูกันอีกทีนะครับผมขออนุญาต game mode นะผมเพราะว่า อ่า ก็คือไหนๆแล้วก็ไม่ไม่จะไม่เล่นแบบนี้แล้วนะผมขอ game mode เพื่อที่เราจะรีวิวให้ครบเลยแล้วกันนะครับอ่ะ skill สุดท้ายครับผมคือ skill โมโก้ครับผมผมเลยไปแล้วว่าใช้ไง อ๋อเป็น skill ทำให้ฝ่ายตรงข้ามลอยขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ตกลงมา damage ประมาณสี่สิบนะครับที่ผมเคยลองไปแล้วนะครับผมโอเคก็ถือว่าครบกันแล้วนะครับของผลอย่างเงี้ยผมอ่า ก็เราไปเจอกันอ่าในใน Minecraft One Piece อ่าในวูเลยเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใน Minecraft One Piece ซีซั่นหน้าครับผมซีซั่นนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในอ่าใน Minecraft One Piece ซีซั่นหน้าเลยแล้วกันนะครับซึ่งผมจะ ซึ่งเรื่องการย้ายเนี่ยผมก็ลองลองลองดูแล้วนะผมก็ถือว่าย้ายได้ครับผม ก็คือพวกพวกธุรกิจย้ายได้นะแต่พวกของย้ายไม่ได้ครับผมอ่า เดี๋ยวผมจะไปเจอกันกับ Minecraft One Piece ซีซั่นหน้าเลยแล้วกันนะครับถ้าใครอยากให้ทำซีรีส์อะไรเพิ่มก็อ่าคอมเมนต์มาได้นะผมจะถือเป็นพระคุณเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ โอเคผมก็ต้องอ่าขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะขอบคุณมากครับผมตอนนี้ช่องผมก็อ่า หนึ่งพัน subscriber แล้วขอบคุณทุกท่านที่อ่ามาอ่าอะไรมาขอบคุณด้วยนะผมขอบคุณหลายๆคนนะครับผมที่คอยให้กำลังใจนะครับก็ต้องอ่า จบกันไปแล้วครับผมสำหรับอ่าซีรีส์นี้ครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในซีรีส์ Minecraft One Piece New World นะครับอ่าแล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำซีรีส์อะไรเพิ่มนะครับผมก็แนะนำมาได้ผม อ่าสำหรับ Minecraft เคสครับผมที่คุณที่มีคนบอกให้แนะนำมาใช่ไหมเดี๋ยวผมทำให้ครับโอเค เอาเป็นว่าเราเจอกันอ่าซีรีส์หน้าเลยแล้วกันครับเจอกันอ่าบ๊ายบายครับผมอ่าบ๊ายบายครับ